สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas นะคะ พื้นที่ที่เราจะมองโลกผ่านเลนส์ของอนาคตกันค่ะ ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าวเศรษฐกิจ แต่เราพยายามจะปลดรหัสกลยุทธ์ของโลกด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้แค่คาดการตลาดนะคะ แต่จะพาไปทำความเข้าใจเอ่อจิตวิญญาณของคลื่นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่กดติดตามกัน จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวินัยค่ะ เป็นแนวคิดจากบทความวินัยเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เลือกเองของ Money Atlas ซึ่งบทความนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเหมือนท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าความสำเร็จต้องพึ่งโชค แต่กลับชี้ว่าจริง ๆ แล้ววินัยต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ โดยเฉพาะในเกมชีวิตที่มันซับซ้อนนะคะ
ใช่ครับ แล้วมุมมองเรื่องวินัยในบทความนี้เอ่อก็ต่างออกไปจากที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการกัดฟันสู้ หรือว่าต้องบังคับตัวเองอย่างเดียว แต่เป็นการมองว่าวินัยคือเอ่อเหมือนการออกแบบความคิดล่วงหน้าครับ เป็นการวางระบบให้การลงมือทำมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น โดยที่แบบแทบต้องไม่ต้องใช้พลังใจในการฝืนเลย
การออกแบบความคิดล่วงหน้า อืม ฟังดูเหมือนเป็นการวางกลยุทธ์ให้ตัวเองเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความอดทนอย่างเดียว มันเปลี่ยนมุมมองไปเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ คือแก่นของมันคือการทำให้สมองเราเอ่อคุ้นชินกับเส้นทางที่เราเลือกไว้แล้ว พอเราคุ้นชินปุ๊บเนี่ย การทำตามแผนมันก็ไม่ใช่เรื่องฝืนใจอะไรอีกต่อไป คนที่มีวินัยในมุมมองนี้ก็เลยไม่ใช่แค่คนที่เก่งกว่าอดทนกว่า แต่คือคนที่เอ่อคิดลึกกว่าในการวางแผน เหมือนกับว่าวางแผนให้ตัวเองพลาดไม่ได้ประมาณนั้นครับ เหมือนเขียนโปรแกรมให้ชีวิตที่พอเราไม่ทำตามแผน มันจะรู้สึกขัดแย้งกับตัวตนที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาเอง
อ๋อ พอพูดถึงการสร้างตัวตนที่ตั้งใจไว้ก็นึกถึงตัวอย่างในบทความเลยค่ะ อย่าง Kobe Bryant ที่ตื่นตีสี่มาซ้อม หรือ Warren Buf เฟตที่อ่านหนังสือเยอะมากทุกวัน เขาไม่ได้ทำเพราะชอบทำทุกวันขนาดนั้น แต่เหมือนเขาเลือกที่จะมีวินัยแบบนั้น เพราะเข้าใจว่ามันคือส่วนหนึ่งของการไปสู่เป้าหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย วินัยในที่นี้คือ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครับผม เป็นระบบที่เราสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มีพลังวิเศษขึ้นมา บทความเขาก็ย้ำนะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรสุดโต่งขนาดนั้นก็ได้ แต่หลักการสำคัญคือ การวางแผนให้สิ่งที่ควรทำมันเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องไปรอแรงบันดาลใจ หรือรอให้รู้สึกอยากทำก่อน
อืม เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญก็น่าจะเป็น แล้วเราจะสร้างวินัยในแบบที่ออกแบบได้อย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงบ้างล่ะคะ เหมือนบทความจะมีข้อแนะนำเรื่อง mindset หรือกรอบความคิดอยู่ สี่ ข้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มี สี่ ข้อ ข้อแรกเลยคือต้องแยกอารมณ์ออกจากเป้าหมายให้ได้ คือไม่ต้องรอให้รู้สึกดี มีไฟ หรือมีอารมณ์อยากทำก่อนแล้วค่อยลงมือทำ เพราะอารมณ์มันไม่แน่นอนเลยครับ แต่วินัยคือการทำตามแผนที่เราวางไว้ ไม่ว่าวันนั้นจะรู้สึกยังไงก็ตาม
ข้อนี้น่าจะโดนใจหลายคนเลยนะคะ ที่แบบชอบรอ feeling ก่อน แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อ สอง คือ ลดแรงต้านด้วยระบบครับทำให้การเริ่มต้นลงมือทำมันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ถ้าเราอยากออกกำลังใจตอนเช้า ก็อาจจะเตรียมชุดไว้ตั้งแต่กลางคืนเลย หรือถ้าจากอ่านหนังสือก็วางหนังสือไว้ข้างเตียงอะไรแบบเนี้ย มันคือการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ
อ๋อ เหมือนออกแบบให้เราสะดุดล้มไปในทิศทางที่เราต้องการนั่นเอง เข้าใจง่ายดีค่ะ แล้วข้อสามล่ะคะ
ข้อ สาม คือให้กำลังใจตัวเองในระยะสั้น เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายระยะยาว คือการเดินทางไกลๆเนี่ยมันก็มีท้อกันได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับ การฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างทาง หรือการให้รางวัลตัวเองบ้างเมื่อทำตามแผนได้เนี่ย มันก็จะช่วยเติมพลังให้เราเดินต่อไปได้ ไม่ต้องรอจนถึงเส้นชัยอย่างเดียวครับ
ดีเลยค่ะ เป็นการเติมน้ำมันระหว่างทางไปเรื่อยๆ เนาะ ส่วนข้อสุดท้ายนี่ เอ่อ ดูเหมือนจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ข้อ สี่ คือ สื่อสารกับตัวเองทุกวัน ถามตัวเองบ่อยๆ ว่า วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะเป็นแล้วหรือยัง มันเหมือนเป็นการตอกย้ำตัวตนที่เราอยากจะสร้างผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ทำให้วินัยมันไม่ใช่แค่การทำตามลิสต์สิ่งที่ต้องทำแต่เป็นการยืนยันว่า เออ เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เราเลือกแล้วจริง ๆ นะ
ฟังดูแล้วทั้ง สี่ ข้อนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ มันคือการสร้างเอ่อความมั่นคงของเส้นทางด้วยตัวเราเอง บทความเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะว่าวินัยเนี่ยเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้เรา ส่วนโชคก็เป็นแค่สายลมที่อาจจะพัดมาหรือไม่ก็ได้ แต่เข็มทิศนี่แหละที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายแล้วก็ยืนหยัดอยู่บนนั้นได้
ถูกต้องเลยครับ สรุปหัวใจสำคัญจากบทความนี้ก็คือ วินัยเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่การต่อสู้หักหาน้ำใจตัวเองอะไรขนาดนั้น แต่คือการออกแบบเส้นทางของเราอย่างชาญฉลาดทำให้การลงมือทำมันกลายเป็นเรื่องที่เอ่อเกือบจะอัตโนมัติ เป็นธรรมชาติของการใช้ชีวิตไปเลย สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่การเร่งหาทางลัด แต่คือการเดินให้ต่อเนื่องบนเส้นทางที่เราขีดไว้ครับ
ค่ะ บทความทิ้งท้ายไว้ได้ชวนคิดมาก ๆ เลยนะคะ ที่ว่าขีดเส้นชีวิตด้วยวินัย แล้วเดินตามรอยตัวตนไป
ครับ และมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อยอดที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ถ้าวินัยคือการขีดเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วแล้วก็ อืม เส้นแรกที่เราแต่ละคนจะขีดลงไปในวันนี้ เพื่อเริ่มเดินตามรอยตัวตนที่เราต้องใจจะเป็นอย่างแท้จริง มันคือเส้นอะไรกันนะ